ของคนที่เป็นเอ่อเหงื่อใครสะสม คือแม่งอยู่แต่กระแดดแดดกระลม เป็นไรไม่รู้
ไม่เป็นไรหลาน
ฮะ
ไม่เป็นไร
ฮะยังไง
ลุงเคยอาบอบนวดมาก่อน
เฮ้ยอาบน้ำร้อนไอ้บ้า
อาบน้ำร้อนเหรอ
เออ
นี่เลย ตำลึง
ตำลึง
ต้นตำลึงเนี่ยลุงมาขยี้มากินเนี่ย
เออก็เห็นอยู่
เนี่ย
นั่งกกอะไร
นึก นึกว่าทำอะไรเงี้ยแล้วก็ทาเลย
อือหือ
ระวัง
เอาจริงได้ได้ใช่ไหม
อ่า ระวังเสื้อจะเขียวหน่อยนะ เนี่ย
อ่า
แสบป่ะ
ไม่เท่าไหร่
มันจะเย็นๆนิดๆนะ
อ่าเย็นเย็น
บางคนบางคนก็ใช้ เครือตำลึงเลยเครือตำลึงแล้วมาทุบทุบทุบแล้วก็ทา บางคนก็ใส่ สามสิบห้าดีกรีสี่สิบดีกรีเข้าไป
อันนี้เรียกอะไรนะลมลมพิษเหรอ
คล้ายๆลมพิษอ่ะ
แม่งโคตรคันเลยคือแบบ
มัน มันมีอย่างคือถ้าเป็นนั่นก็ต้องคา
ตอนแรกอ่ะมันมีแค่จุดเล็กๆจุดเดียวแล้วพอเวลาเกาอ่ะมันกระจาย
อ๋อเกาเกาอ่าลาม
แล้วมันก็แผ่ออกมาอย่างเงี้ย
อ่า
ผมก็เลยไม่กล้าเกาแต่ว่าโคตรรำคาญ
<laughs> ยิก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 เนี่ย
โอ้โคตรรำคาญเลยว่ะ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวหาย
อันนี้คือทาแล้วก็ทิ้งยังไง
ปล่อยปล่อยมันแห้งก่อน
ปล่อยให้มันแห้ง
แล้วก็เลยก็อาบน้ำทาสบายแล้วก็ตอนนี้โปร่งละ
โอ้ถ้าเป็นในเมืองก็คารามาย
คาราไม้มั่งหาหมอทันทีทันใดมั่ง
บางทีก็
อันนี้เราอยู่ป่าเลยไปหาหมอยังไงทันล่ะ
เอออยู่ป่าบางทีถ้าเกิดว่าเราไม่อาจหาหมอได้ก็สมุนไพรบ้านๆนะ
บ้านๆก่อน
เดี๋ยวจะมาแชร์เทคนิคแล้วกันก็
เบื้องต้นเบื้องต้น
เอาเอาเอาผู้อาบน้ำร้อนอะไรอาบอบนวดอะไรสักอย่าง
อาบน้ำร้อน แม่
หรือใครมีวิธี ดีๆเอาแบบไม่ต้องคารามายที่ผมไม่ชอบอ่ะผมไม่ชอบหมอผมชอบอะไรผมชอบอ่าหมอนวด
บ้านๆเฮ้ย
ชอบหมอนวด
บ้านๆ
อ๋อ เอ้ย ผมผมชอบวิธีบ้าน
เออคาคาตามผสมเหล้าแล้วทาเย็นวาบ
ๆได้เหรอเอาขาเอาขาตำได้นะ
หายเลยเออ หัวขาหัวขาหัวขาไม่ใช่หัว
กวนตีนขมับแม่ง
หัวขา พอดีเสลดพันคอ
คือเราจังไรอย่างเงี้ยแหละถูก
แต่ก็มีสาระนะฝากไว้ให้คิด
โอเค เออแนะนำหน่อย แนะนำหน่อยถ้ามีอย่างอื่นแนะนำ
หายแล้วนะ หายแล้วนะ